เดี๋ยวเอาเอาไล่นี่ตั้งขึ้นก่อนครับ
พาพามาเชียร์
ครับพ่อต้องยกไล่
พามาเชียร์พามาเชียร์พามาเชียร์ โอ้โห ช่างหนุ่มก็ไม่มา มีแต่ช่างใหญ่นะคะ
อาจารย์ขับไปเลยครับ มาหักหรอก
เอา
โอ้ ป้ายจะขึ้นแท่นแล้วเด้อจ้าเด้อ
วางไว้งามก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางไว้งามก่อน เออนั่นละ
นี่
เอาเดินมันเกาะเกาะก่อน
ป้ายกระท่อมชมจันทร์จะขึ้นแล้วนะคะ โห มีแต่ช่างใหญ่ทั้งนั้นเลย ช่างหนุ่มไม่มา มีแต่ช่างใหญ่นะคะ
มันเกาะอยู่หมองอันนั้นเถอะ
เพราะว่าทำเสร็จแล้วก็อยากจะเอามาแขวน เพราะว่า
น้ำพลอย
เมื่อคืนนี้นกมันมายึดครองนะคะ นกมา ยึดครองมาคลี่ใส่ป้ายป้าศูนย์หลาย
เกาะทนได้ มันเกาะนี่มันต้องเอาขึ้นนี่นะเกาะสูงอยู่
เอายับไปอีกก่อน
อีก มันมัน
อ้าวไป
บ่มันอยู่นี่มันต้องเลื่อยล่องนี่ขึ้นหน่อยนึง
พี่ว่า
นั่นปุ่นนะครับก่อน
สองสองเสียนบ่
ครับ อันนี้มามาตัวนี้บ้านมายกตัวนี้ใส่กัน
ให้ครับอาจารย์นะ
รอบันไดรอบันได
มันมันอันนั้น ถือว่าเดียวได้ทาง
อยู่นี่นะนี่เส้นนี้ รวมว่าเส้นไหนมันสิ
อันที่สอง
ซำไหน
ก้อนที่สามครับอาจารย์เหลืออีกสองขอ
เอามันต้องยับขึ้นอีกนะ
ให้ให้สร้างเพื่อนเอาขึ้นไป
อาจารย์ขอซะผมเป็นผู้แบกขายไป จะงาน นี่ผมขอไปเอาขอตัวนี้
ก็ตัวไหน
นี่
นี่บ่
ที่สอง
อือ อึ๊บ โอ้โห ใช่ไหม ปกติมันก็จะอยู่ตรงง่ามนั่นบ่
เอออยู่งามพิเศษนะแต่ว่า
มันมันบ่ได้หอยตรงแตงบ่
บ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้มัน
มันต้องเอาขึ้นอีก
หอยได้อาจารย์
มันต้องอีกคอหนึ่งพอ
เอาอาจารย์มาปลดตัวนี้ก่อน
ต้องขึ้นอีกคอหนึ่งครับ
ใช่
ว่าให้อาจารย์ปลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคอนี่ก็ได้เอาเอา
เอาทางนี้
ขยับลงมาอีก
ว่าเอาทางนี้ลงจะไปเอาทางนั้นลง
เอาเอาทางนี้
ผมที่โย่ให้
เออทางนี้เอาก่อน เดี๋ยวนะ
อาจารย์มันสู้เราปลดตัวเพิ่นบ่
อันนี้ตัวนี้เนาะ
ตัวที่สามบ่
อ่าอ่ายกขึ้นเออตัวนี้ตัวนี้ เออ ยังมันถึง ตัวนี้วันนี้เอาตัวนั้นขึ้น
เออบ่เอาทางนี้ขึ้นล่ะ
เอาตัวนั้นขึ้นพอแล้วตัวนี้พอแล้ว เอาตัวนี้ขึ้นอีกคอหนึ่ง
ปลดลงตัวอาจารย์
บ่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 
มา
เออ
อาจารย์ขอ